สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลง Hit Me Up นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันผู้หญิง ซึ่งท่าเต้นก็จะเป็นแบบว่าของผู้หญิงที่กำลังเป็นไวรัลของ TikTok อยู่ณตอนนี้นะคะ ทุกคนพร้อมหรือยังมันก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคนอ่ะไปดูที่ท่าแรกกันก่อนนะคะ ให้เราเดินขาซ้ายไปก่อนนะคะ เดินขาซ้ายพร้อมกับเอามือ เหมือนเรียกใครเข้ามานะคะ ขอเพียงนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่หนึ่งนะหนึ่งตามด้วยแค่เธอ แค่เธอชี้ออกมาก้าวขาขวาเป็นสองทีนี้จังหวะสามนะคะ ให้เรา เอามือขึ้นมาเพื่อที่จะต่อยลงไปฝั่งนี้นะคะ ต่อยลงไปปุ๊บสามพร้อมกับมีขามาด้วยสามแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะอ่าตามด้วยจังหวะสี่เนี่ยเอาขากลับขึ้นไปพร้อมกับเอามือเนี่ยวาดขึ้นไปปุ๊บเอ็นขึ้นมาสี่ สี่แล้วก็เอามือของเรานะคะ ข้ามศีรษะลูบศีรษะมาปุ๊บเป็นห้าจังหวะนี้ห้าแล้วจังหวะที่หกนะคะ ให้เราทำการเลื้อยตัวเราบอดี้เวฟลงไปปุ๊บเป็นหกแล้วก็เจ็ดพอถึงเจ็ดมือเราลงถึงหน้าท้องแล้วค่ะใช่ไหมคะจังหวะที่แปดนะคะ ให้เราแปดลูบสะโพกขึ้นมา หันตัวมาฝั่งนี้นั่นเองค่ะ ทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบค่ะทุกคนค่ะหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด มาต่อเซตที่สองนะคะ เซตที่สองเนี่ยจากเมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเอามือซ้ายนะคะ แกว่งไปทางนี้ค่ะ ทางซ้ายของเรานะคะ พร้อมกับเดินขาขวาไปนะเป็นหนึ่งแล้วก็หมุนตัวมาด้านข้างแบบนี้ขึ้นมาเป็นสองเอามือเนี่ยนะคะ ขึ้นมาตะปบบนหัวของเราขึ้นมาลูบลงมา และจังหวะสามเนี่ยเลื้อยลงไปค่ะ พร้อมกับอ่าสามเนี่ยเลื้อยลงไปพร้อมกับสามขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ แบบ ค่อยๆเงยหน้าสามขึ้นมา ตามด้วยจังหวะสี่นะคะ เอาขาขวาก้าวไปเป็นสี่ อ่าเห็นไหมคะก้าวไปมือขวาวาดไปสี่จังหวะห้าก้าวขาซ้ายมาข้างๆขาขวา หันตัวมาทางซ้ายแบบนี้ หันตัวซ้าย หันให้ทางซ้ายมันออกมาอย่างนี้นะคะ พร้อมกับเอามือมาประกบไว้ที่คอห้า อ่าย่อลงนิดนึงนะห้าแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ จังหวะนั้นแล้วก็หกเนี่ยค่อยๆลูบลงมาลูบลงมา แล้วก็มา เขาเรียกอะไร ตีขาเข้าอะค่ะทุกคนค่ะ ตีขาเข้าหกเจ็ดแปดแบบนี้นะคะ แต่เป็นด้านข้างนะคะปุ๊บห้าปุ๊บก็เป็นหกเจ็ด แปดนั่นเองค่ะ ทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนค่ะ หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามปุ๊บสี่ห้าหกเจ็ดแปด ให้เรายืนขาเหยียบขาซ้ายมาฝั่งนี้นะคะ พร้อมกับเอามือซ้ายวาดออกไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนกำกำปั้นด้วยนะอ่ะก็จะเป็นจังหวะหนึ่งเสร็จแล้วจังหวะสองเนี่ยก้าวขาขวามาด้านหน้า พร้อมกับเอามือชี้มาเลยค่ะสองอ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นคำว่า you ใช่ไหมคะจังหวะที่สาม สี่ ห้าเนี่ยให้เราทำการหมุนมือสาม สี่ ห้าใช่ไหมแล้วก็ก็จะเปิดส้นมาปุ๊บ you ก็คือ เปิดส้น เปิดปลาย เปิดส้น เปิดปลาย เปิดส้นไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น สองใช่ไหมแล้วก็จะเป็นสาม สี่ ห้า จังหวะหก เอาอันนี้ไปลูบศีรษะของเราพร้อมกับหันหลังปุ๊บหก เจ็ด และแปด ก็คือ ทำสะโพกไปสามจังหวะนั่นเองค่ะ อ่ะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนเซตนี้นะคะ หนึ่ง สอง ปุ๊บ สาม สี่ ห้า หก ปุ๊บ เจ็ด และแปด อ่ะ ก่อนจบแล้วก็ไปทวนทั้งหมดอีกหนึ่งเซตนะคะ ป้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ปึ๊บ สาม สี่ ห้า หก ปึ๊บ เจ็ด และแปด อ่ะ ก็ถ้าใครอยากเต้นเพลงนี้นะคะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่อยากให้สอนเพลงไหนก็ให้คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนเต้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ